สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สักงานเคลือบ สีอ่อนนะครับ ใส่ชุด CZ มีแม็กนะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมครอบไกอลู กับครอบแม็กนะครับ เป็นทรง CZ สแตนดาร์ด ไม้สักลายสวยๆเลยครับ เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.